สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม สลามบะฮเกีย para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานี รวมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรหณีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากงานเผยแพร่และพันธกิจสัมพันธ์สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานีมาร่วมดำเนินรายการค่ะ
ในปีนี้นะคะรายการสืบสานภาษามลายูจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักและเข้าใจชายแดนใต้ผ่านงานวิจัยชิ้นน่าสนใจจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
คุณผู้ฟังคะวันนี้เรายังคงอยู่กันที่งานวิจัยเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกในตอนนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของผู้วิจัยในการปรับประยุกต์และคิดค้นเทคโนโลยีที่จะช่วยพัฒนาประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานทางเลือกคือแก๊สชีวภาพจากน้ำทิ้งของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มซึ่งก็มีอยู่มากในภาคใต้บ้านเรา งานวิจัยในตอนนี้เป็นเรื่องการผลิตแก๊สเชื้อเพลิงชีวภาพจากการย่อยสลายร่วมแบบไร้อากาศของน้ำทิ้งโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มและสาหร่ายพุงชะโด ผู้วิจัยก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประวิทย์คงจันทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัตนาจริยบูรณ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมพงษ์โอทองมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะคุณผู้ฟังคะในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยพบว่าสาหร่ายพุงชะโดเป็นสารอินทรีย์ที่สามารถนำมาใช้ย่อยสลายร่วมกับน้ำเสียหรือน้ำทิ้งจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าการหมักหรือการย่อยสลายร่วมแบบไร้อากาศสองขั้นตอน เพื่อที่จะให้การผลิตแก๊สชีวภาพนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น สำหรับสาหร่ายพุงชะโดนั้นเหมาะมากเลยค่ะที่จะนำมาหมักกับน้ำทิ้งผลิตเป็นแก๊สชีวภาพเพราะว่าเป็นวัชพืชหรือพืชใต้น้ำที่ขึ้นง่ายแล้วก็ให้พลังงานสูง ในทางวิชาการนะคะพบว่าพืชใต้น้ำกำลังได้รับความสนใจในฐานะชีวมวลน้ำที่ให้พลังงานมากกว่าชีวมวลบกสูงถึง หกถึงสิบสอง เท่าค่ะ
คำศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะคะคำว่าสาหร่ายนะคะเราเจอมาแล้วนะคะคำว่าสาหร่ายภาษามลายูก็คือ rumput laut rumput laut คำว่าวัชพืชค่ะวัชพืชภาษามลายูก็คือ rumpai rumpai นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าการเลี้ยงนะคะก็คือ memelihara memelihara พืชใต้น้ำพืชใต้น้ำนะคะภาษามลายูก็คือ tanaman bawah air tanaman bawah air พลังงานค่ะคำว่าพลังงานภาษามลายูก็คือ tenaga tenaga คำสุดท้ายที่น่าสนใจในวันนี้นะคะคำว่าชีวมวลชีวมวลก็คือ biojisim biojisim แปลว่าชีวมวลค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten dot pn dot psu dot ac dot th.